ทุกคนเคยสงสัยไหมคะ เวลาได้ยินคนพูดว่าดูกราฟแล้วก็เป็นขาขึ้นทรงสวย หรือว่าหุ้นตัวเนี้ยเป็นขาลงอยู่ อย่าเพิ่งไปยุ่งนะ อยู่เฉยๆเก็บเงินรอก่อน หรืออาจจะมีแบบคำศัพท์แปลกๆอะค่ะที่เป็นพวก pattern ต่างๆ อย่างเช่นแบบว่า double bottom head and shoulder อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทรงกราฟพวกนี้นะคะ ก็เป็นรูปแบบราคาที่เคยเกิดขึ้นในอดีต แล้วเราอะค่ะก็คาดหวังว่ามันจะมีโอกาสเป็นแบบนั้นในอนาคต ทีนี้พอหลายๆคนเขาคาดหวังใช่ไหมคะ แล้วก็ทำพฤติกรรมเหมือนๆกันนะคะ มันก็เลยมีโอกาสเกิด pattern แบบเดิมซ้ำๆค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเรื่องกราฟแบบนี้ก็ต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าเนยจะมาแชร์วิธีการเริ่มต้นดูกราฟ โดยเริ่มจากการดูแนวโน้ม ดูจุดเปลี่ยนของแนวโน้ม แล้วก็วิธีการใช้เครื่องมือในสตรีมมิ่งใน part ของ technical เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังเนยอธิบาย เนยขอย้ำนิดนึงค่ะว่า เนื้อหาในวิดีโอนี้นะคะ จัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้เบื้องต้นแก่ผู้สนใจทั่วไปเท่านั้น ทั้งนี้ค่ะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ ผู้ลงทุนจึงควรศึกษาก่อนตัดสินใจค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะคะเนยขอเริ่มจากแนวโน้มหรือว่าเทรนด์ก่อนนะคะ ซึ่งจะถูกแบ่งออกเป็น 3 แบบนะคะ นั่นก็คือจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือว่า up trend ค่ะ แนวโน้มขาลงหรือว่า down trend แล้วก็ดูไม่ออกเลยค่ะ เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงก็คือเนี่ยค่ะ sideway ค่ะ ไม่มีแนวโน้มค่ะ ออกข้างเพื่อรอเลือกทางนะคะ ทั้ง 3 แบบนี้นะคะ จะทำให้เราวางแผนได้ต่อไปว่า ควรใช้หน้าเทรดยังไง ควรจะขายเมื่อไหร่หรือว่า ควรจะอยู่เฉยๆแบบว่ากำเงินสดรอไว้ดีกว่านะคะ ทีนี้ไปทำความรู้จักกับแนวโน้มทั้ง 3 แบบให้ละเอียดมากขึ้นกันดีกว่าค่ะ มาเริ่มจากแนวโน้มขาขึ้นก่อนนะคะ จากทฤษฎีดาวค่ะ เขาบอกไว้ว่าราคาเนี่ยค่ะ จะทำ high ใหม่ ตรงนี้ค่ะ higher high นะคะ แล้วก็จะไม่ทำ low ใหม่หรือว่า higher low นะคะ ก็คือจะเป็นการยก high อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็คือทำ high ใหม่สูงกว่า high เดิม แล้วก็ทำ low ใหม่ที่สูงกว่า low เดิมด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นค่ะ คือทุกคนคะดูจากตรงนี้มันง่ายเนาะ ในรูปภาพในภาพวาดตรงนี้ค่ะ ทีเนี้ยไปดูจากของจริงกันดีกว่าค่ะ นี่เห็นไหมคะ เวลาที่หุ้นขาขึ้นอ่ะ มันไม่ได้ขึ้นแบบเหมือนขึ้นเป็นเส้นตรงนะคะทุกคน มันจะมีการขึ้นแล้วก็ย่อขึ้นแล้วก็ย่อ ทีเนี้ยเวลาที่มันย่อลงมาค่ะ ถ้ามันอยู่ในทรงขาขึ้นเทรนขาขึ้นอยู่อ่ะ มันไม่ควรที่จะแบบเหมือน ย่อลงมาแล้วทำ low ใหม่เห็นไหมคะ มันจะมีการยก low เนี่ยค่ะ ดู low ตรงนี้สิคะเนี่ยยกขึ้นอ่ะ ตรงนี้ยกขึ้นเปรียบเทียบกับตรงนี้เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ยกขึ้น แล้วก็ high ก็เหมือนกันค่ะทำ high ใหม่สูงขึ้นกว่าเดิมไปเรื่อยๆ อันนี้คือจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะ ไปกันต่อค่ะ ตรงนี้อ่ะ อันนี้ล่ะคะ เป็นแนวโน้มอะไรคะ เนยก็มองว่าเป็นขาขึ้นนะ ถ้ามองภาพใหญ่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยภาพใหญ่ตรงเนี้ยมันก็เป็นขาขึ้นนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยถ้ามองเป็นภาพตรงนี้ค่ะ เราจะเห็นว่ามันเริ่มเสียทรงขาขึ้นใช่ไหมคะ มันก็คือเหมือนแบบตรงเนี้ยอาจจะเป็นแบบการย่อตัวในภาพใหญ่หรือว่าอาจจะเปลี่ยนเทรนก็ได้ เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเนยจะมาแชร์วิธีการดูจุดเปลี่ยนเทรนอีกทีนึงนะคะ ก็ตรงนี้ค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นขาขึ้นที่แบบคือขึ้นแบบขั้นบันไดอะค่ะ มันไม่ได้ขึ้นแบบนี้ค่ะ แบบเนี้ยเหมือนที่ภาพวาด แต่มันเป็นการขึ้นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เนยตีกรอบให้ แบบนี้ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นแบบเนี้ย แล้วก็ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะนึกออกไหมคะ ขึ้นแบบขั้นบันได ถ้ามันแบบไม่ทำ ไม่หลุดจุดที่แบบว่าเป็นแนวรับสำคัญตรงนี้ค่ะ แล้วก็ทำทรงแบบเหมือนเป็นทรงขาลง ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายในสไลด์ถัดไปนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นทรงขาขึ้นอยู่ อาจจะขึ้นแบบขั้นบันได แล้วก็จะมีแบบเสียทรงตรงนี้นิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นทรงขาลงที่วาดเมื่อกี้เลยก็คือสิ่งที่เราเห็นค่ะ เราก็จะเห็นว่ามันจะมีการทำ low ใหม่ เห็นไหมคะเนี่ย lower low แล้วก็ lower high ทำ low ใหม่แล้วก็ไม่ทำ high ใหม่ แบบนี้ค่ะ คือเหมือนจะขึ้น อ้าว แล้วก็ลง แล้วก็เด้งขึ้น แล้วก็ทำ low ใหม่ เด้งขึ้นทำ low ใหม่ ลงไปเรื่อยๆ lower high แล้วก็ lower low นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น pattern ขาลงนะคะ ก็ดูตัวอย่างค่ะ สังเกตง่ายๆ เห็นไหมคะ แล้วก็จะเห็นว่า อ๋อ อันนี้เห็นไหมคะเนี่ย เด้ง แล้วก็ลง แล้วก็เด้ง ไม่ได้ทำ high ใหม่ แล้วก็ทำ low ใหม่ไปเรื่อยๆ นะคะ อันนี้คือจะเป็น pattern ขาลง นี่ก็เหมือนกันค่ะเนี่ย จาก sideway อ่ะขึ้นไป แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นขาลงที่เห็นชัดเจนมาก แล้วก็แบบไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดตรงไหนนะคะ ซึ่งตรงเนี้ย pattern อย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เห็นหุ้นขาลงอ่ะ เนยจะขอแนะนำมือใหม่ว่าอย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งเงี้ยค่ะ รอให้มันออกข้างรอเลือกทางไปก่อนว่ามันจะเปลี่ยนเทรนด์ไหมหรือว่ามันจะแบบลงไปกลับทิศเป็นเทรนด์เดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองสังเกตดูนะคะ ทีนี้ pattern sideway บ้างค่ะ อันนี้คือมันมองไม่ออกอะค่ะว่า เดี๋ยวก็ทำ high ใหม่ เดี๋ยวก็ทำ low ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกข้างไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็น sideway ค่ะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ เนี่ยค่ะ pattern sideway เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ลงเนี่ยดูไม่ออกนะคะ อันนี้คือมองภาพใหญ่ที่เนยแคปมาตรงนี้นะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ นี่ก็ sideway เห็นไหมคะเนี่ย เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ลง คือมองไม่ออกค่ะ เป็นทรงรอเลือกทางนะคะ ในภาพใหญ่ ตรงนี้ อันนี้ล่ะคะ ทุกคนมองยังไงคะ เป็น sideway กรอบใหญ่ใช่ไหมคะ ส่วนกรอบตรงนี้กรอบเล็กเนี่ยค่ะ เป็น uptrend เนาะใช่ไหมคะ มองเหมือนกันไหมเนี่ย แบบ sideway กรอบใหญ่ เพราะมันก็ไม่ได้ทำ high ใหม่ แล้วก็ไม่ได้ทำ low ใหม่เห็นไหมคะ ตรงนี้ นี่ล่ะคะ เป็นอะไรคะ ส่วนตัวเนยมองว่าภาพใหญ่ภาพกว้างตรงเนี้ยเป็น up trend แต่ว่าตรงเนี้ยมันกำลังเสียทรงอะค่ะกำลังออกข้างเราเลือกทางอยู่นะคะ โดยเฉพาะแท่งเนี้ยที่เปิดลงมาแบบคือเสียทรงอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามันจะกลับเป็นขาขึ้นได้ มันก็ต้องทำทรงยังไงคะ ยก high ยก low ถูกไหมคะ ตาม pattern ที่เนยแชร์ไปเมื่อกี้ ตรงนี้นะคะ โอเคไหม มาต่อกันค่ะ และอันนี้นะคะ ทุกคนมองว่ายังไง เป็น downtrend อยู่นะ แต่ว่าอะไรคะ กรอบใหญ่เป็น downtrend แต่ว่าตรงเนี้ย มันเริ่มแบบเหมือนออกข้างอะค่ะ อาจจะกลับเทรนก็ได้ หรือว่าอาจจะมาติดแค่แนวต้านแล้วลงต่อก็ได้ ไม่มีใครรู้ค่ะตรงนี้นะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยมันคือ downtrend อยู่นะ แล้วก็ภาพระยะกลางตรงเนี้ย ภาพใหญ่เป็น downtrend ภาพระยะกลางตรงเนี้ยค่ะ มัน sideway นะคะ รอเลือกทางอยู่นะคะ ทีเนี้ยบางทีอะค่ะ การมองอย่างเงี้ยมันดูยาก คือเอาหุ้นตัวเดียวกันนะคะ ไปถามคนแบบหลายๆคนเนี่ยคำตอบอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ เพราะว่าแต่ละคนมอง time frame ที่มันต่างกันนะคะ คือบางคนอาจจะมองแบบภาพกว้างแบบปีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะมองแบบว่า 3 เดือนอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ตอบไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าทุกการเนี่ยขึ้นลงอ่ะมันก็จะมีการย่อถูกไหมคะ อย่างอันเนี้ยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นเป็นเส้นตรงเนี่ย ถ้าเราถามแบบ อ่ะบอกว่าภาพใหญ่ของ KTB นี่คือตัวอย่างนะคะ KTB เป็นยังไงก็บอกว่าอ๋อ เป็น up trend ไงอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะมองภาพแค่ตรงนี้ค่ะ บอกว่าอ้าวก็เป็นขาลงเป็นการย่อตรงนี้ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ คือไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแต่ว่าเราต้องกำหนด time frame กำหนดกรอบที่เราจะดูให้มันชัดเจนนะคะ สิ่งที่เนยอยากจะแชร์ให้กับมือใหม่นะคะ ก็คือการใช้ตัวช่วยในการดูแนวโน้มของราคาหุ้นค่ะ ซึ่งเนยจะแบ่งเป็น 2 ภาพนะคะ ก็คือจะเป็นแนวโน้มระยะกลาง แล้วก็แนวโน้มระยะยาวค่ะ การดูอย่างเงี้ยค่ะ คือเนยจะกำหนดเส้น EMA 50 เป็นระยะกลาง แล้วก็ EMA 200 เป็นระยะยาวนะคะ ถ้าสมมุติว่าเส้น EMA เนี่ยอยู่ใต้กราฟ คือกราฟหุ้นอยู่ข้างบน แล้วเส้นอยู่ข้างล่าง ตอนนั้นเป็นขาขึ้น ถ้ามันพันพันพันอย่างเงี้ยค่ะ พันรอบกราฟเนี่ย อันนี้คือ sideway ละ ส่วนถ้า EMA ทั้งสองเส้นอะอยู่เหนือกราฟเนี่ย อันเนี้ยเป็นขาลงนะคะ ให้ความสำคัญกับแนวโน้มระยะยาวก็คือเส้น 200 เป็นเส้นแบบตัวแทนระยะ 1 ปีอะค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปลองดูตัวอย่างกันนะคะว่าเราจะเพิ่มเส้น EMA ยังไง สมมุติว่าเรากดมาแล้วใช่ไหมคะทุกคน เรากดมาปุ๊บเนี่ยอ่ะหน้าจอไม่มา <laughs> ตรงนี้ค่ะ เรากดมาปุ๊บเนี่ยอ่ะเปิดมาค่ะ กด streaming มาค่ะ เข้าไปที่ Technical นะคะ ตรงนี้ มันไม่ยอมขยายใหญ่ให้เนยทำไม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเนยขอปิดเส้นตรงนี้ก่อน หน้าโล่งๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็กดไปตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ให้เรามองไปที่ Indicator ตรงนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า EMA อุ๊ลืมเปลี่ยนภาษา EMA แบบนี้เนี่ยค่ะ moving average exponential นะคะ แล้วก็กดเพิ่มเข้าไป ทีเนี้ยเนยบอกว่าเนยชอบ EMA 50 กับ 200 อ่ะ เนยขอเปลี่ยนให้กดไปที่รูปเฟืองค่ะ setting นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัว input เนี่ย ให้เป็นเส้น 50 ใครอยากจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนความหนาก็ทำได้หมดเลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เนยขอเอาเป็นอ่ะ สีเหลืองก่อนละกันตรงนี้เส้น 50 กดโอเค ทีนี้อีกเส้นหนึ่งคือเส้น 200 ค่ะ ก็ไปที่ indicator EMA อย่างนี้ก็ได้ค่ะ มันก็จะขึ้นเป็น 9 อยู่เนาะ แล้วก็เปลี่ยนเหมือนเดิมเลย setting แล้วก็ input เปลี่ยนเป็น 200 อู้ถ้าไม่พิมพ์ 100 200 นะคะ แล้วก็เปลี่ยน ขอเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกันค่ะ ขอหนาๆหน่อย อ่ะ กดโอเค เราก็จะเห็น เห็นไหมคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ มันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่อย่างที่บอกใช่ไหมคะว่าแต่มันเสียทรงตรงนี้จำได้ใช่ไหมคะกราฟตัวเมื่อกี้ค่ะ ก็เพราะว่ากราฟอะอยู่เหนือเส้น EMA เห็นไหมคะ แต่ตรงเนี้ยมันเริ่มแบบเหมือนกับหลุดลงมาก็ลุ้นว่าขอให้มันแบบขึ้นไปยืนเหนือเส้นได้ เพื่อรักษาทรงขาขึ้น แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยมันก็มีโอกาสกลับทิศเป็นขาลงนะคะ ทีนี้ ก็จะมีคำถามว่า อ้าว แล้วเราจะดูแนวโน้มไปทำไมอ่ะ เพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคำตอบก็คือเพื่อวางแผนในการเทรดค่ะ เป็นการทั้งหาจุดเข้าซื้อแล้วก็จุดขายนะคะ อย่างที่เนยบอกค่ะว่าให้ดูแนวโน้มระยะยาวก็คือ 1 ปีนะคะ ถ้าหุ้นตัวนี้เราใส่เส้น EMA ไปแล้วเมื่อกี้ ตรงนี้นะคะ ทั้ง 200 แล้วก็ 50 นะ ถ้าสมมุติว่าเส้น 200 เนี่ย มัน คือกราฟอะกลายเป็นว่ากราฟอะมันทำทรงเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ อยู่ใต้เส้น EMA อะค่ะ อันเนี้ยไม่ผ่านเงื่อนไขคือตัดทิ้งนะคะ คือถ้ากราฟเป็นขาลงอยู่อะเนยไม่แนะนำให้แบบไปเข้าซื้อค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะลงไปถึงไหนอะค่ะ ก็ถ้าเราทำ checklist แบบนี้ใช่ไหมคะว่า ถ้าแนวโน้มระยะยาวเนี่ยเป็นขาขึ้นอ่ะผ่านเงื่อนไข ถ้าแบบเป็น sideway ผ่านเงื่อนไข แต่ถ้าเป็นขาลงเนี่ยไม่ผ่านเงื่อนไขรอก่อนกำเงินสดรอก่อนนะคะ รอตอนที่มันแบบเริ่มแบบออกข้างก่อนอย่างเงี้ยค่ะ เราค่อยหาจุดเข้าซื้อนะคะ ต่อมาค่ะ ภาพใหญ่เป็นขาขึ้น มาดูระยะกลางต่อค่ะ ถ้าระยะกลางเป็นขาขึ้นอ่ะผ่านเงื่อนไข เอาไปวางแผนหาจุดเข้าต่อได้ ถ้าแบบระยะกลางเป็นแบบว่าเป็น sideway ก็ยังผ่านเงื่อนไขอยู่นะอ่ะไปหาจุดเข้าต่อ แต่ถ้าสมมติภาพใหญ่เป็นขาขึ้น แต่ว่าระยะกลางเป็นขาลงอะค่ะ อันนี้คือรอเหมือนกันค่ะ แนะนำนะคะว่า คือแต่ถ้าสมมติใครที่ชอบแบบเหมือนเทรดแบบมีหน้าเทรดขาลงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ว่ากันนะคะ คืออันนี้คือเหมือนแนะนำแบบมือใหม่อะค่ะว่าเราอย่าเพิ่งไปเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะรอให้มันกลับตัวหรือว่าออกข้างไปก่อน ให้เห็นแบบว่าแนวรับแนวต้านที่มันชัดๆก่อนก็ได้นะคะ อันนี้คือจะเป็นวิธีที่เนยแนะนำนะ ต่อมาเราอยู่กับปัจจุบันใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ เราก็ต้องมองไปถึงอนาคตนะคะ เราก็ต้องถามตัวเองว่า ถ้าเราเข้าซื้อตอนเนี้ย เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะอยู่ในแบบแนวโน้มเดิมหรือว่าจะมีโอกาสเปลี่ยนแนวโน้ม สมมุติว่าหุ้นที่เราชอบอะเป็นขาลง มันลงอยู่นะแบบแล้วเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้น สิ่งที่เนยอยากจะให้สังเกตนะคะคือเราต้องเห็น pattern break แนวต้าน แล้วก็ยก high ยก low นั่นคือมันจะมีโอกาสเปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะคะ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ เบรกแนวต้านยก high ยก low ไหนลองดู อันนี้สิ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเป็นขาลงมาตลอดใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยค่ะ แล้วเนยก็มองว่า อ๋อ เบรกแนวต้าน แนวต้านก็คือจะเป็นเส้น 200 ก็ได้ คือเราสามารถใช้เส้น EMA เป็นแนวรับกับแนวต้านได้นะคะ เนี่ย คือมันเบรกแบบระยะกลางมาแล้วอะก็เบรกแบบระยะยาวเห็นไหมคะ ก็เริ่มแบบกลับตัว แต่ทีเนี้ยถามว่าตอนนี้เป็นขาขึ้นที่สมบูรณ์ไหมก็ยังไม่ใช่เพราะว่าเรายังไม่เห็น pattern แบบยก high ยก low เนี่ย break high ไปได้เลย คือตอนนี้คือมันเหมือนเป็นแบบ sideway อยู่นะคะ ลองดูอีกตัวหนึ่ง น่าจะเป็นอิชินะ นี่ไงเห็นชัดๆ เนี่ยค่ะ เป็นขาลงมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เริ่มแบบเนี้ยยก high ยก low เห็นไหมคะว่า จากที่แบบว่าเส้น EMA มันกดกราฟมาตลอดใช่ไหมคะ ตอนนี้คือมันอยู่ใต้กราฟละ ก็เป็นขาขึ้นแบบนี้นะคะ โอเคไหม ต่อมาค่ะ นี่คือการเปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้น แต่ถ้าจากขาลงแล้วมันเด้งขึ้นมาเนี่ย เป็นแค่การเด้งติดแนวต้าน แล้วก็ลงต่อล่ะ เราต้องเห็น pattern เนี่ยค่ะ เด้งติดเส้น EMA ติด trend line ขากด แล้วก็ทำ lower high แล้วก็ lower low ก็คือเนี่ย แค่เด้งไม่ผ่านนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันค่ะ มีทรงกราฟแบบไหนนะ ตัวไหนดี ลองดู CBG ก็ได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย พยายามจะแบบเหมือน ขึ้นขึ้นขึ้นแต่ก็ขึ้นไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เด้งติดแนวต้านนะคะ ลองดูอีกตัวนึง เนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะเนี่ย พยายามจะแบบเหมือนเบรกขึ้นแล้วก็ขึ้นไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ เด้งติดแนวต้าน คือแรงซื้อไม่สามารถชนะแรงขายได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเหมือนกับว่ายังเบรกแนวต้านไม่ได้สักทีนะคะ ก็สิ่งที่ทำก็คือรอให้มัน sideway ออกข้าง เหมือนตัว KCE เมื่อกี้ใช่ไหมคะ แล้วเบรกแนวต้านสำคัญ อาจจะแบบเบรกเส้น EMA ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วค่อยเข้าซื้อนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ยังแบบเหมือน sideway เนี่ย คือบางทีคือ sideway อย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะแบบเป็นเลือกทางลงก็ได้นะคะ คือเวลาที่เราเข้าซื้อไปเนี่ย เราควรที่จะมีแผน stop loss อยู่ตลอดนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการสังเกตจุดเปลี่ยนแนวโน้มค่ะ ต่อมาค่ะ ถ้าทรงกราฟเดิมเป็นขาขึ้น ถ้าเราจะเห็นว่า อ๋อ มันย่อลงมาเนี่ย เพื่อที่จะขึ้นต่อเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราจะสังเกตก็คือ มันต้องเป็นการย่อไม่หลุดแนวรับ พร้อมกับ volume น้อยๆ หรือว่าหลุดไปละ แต่มีการดึงกลับแล้วมาปิดในวันนะคะ ตรงนี้ค่ะ คือเป็นการย่อไม่หลุดแนวรับค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูตัวอย่าง จริงๆ หุ้นขาขึ้นมันก็หายากมากเลยเนาะตัวเดิมตรงนี้ก็ได้ค่ะ KTB เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยย่อลงมาแบบ คืออาจจะหลุดแล้วดึงกลับเห็นไหมคะ หลุดแล้วก็ดึงกลับอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ย่อลงมาที่แนวรับเนี่ยค่ะ อันนี้คือก็ไม่ถึงเส้น 200 แหละ ก็คือระยะกลางเนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะก็คือจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าสมมติว่าทรงกราฟเดิมเป็นขาขึ้น แล้วมันจะเปลี่ยนเป็นขาลงเนี่ยค่ะ เราต้องเห็น pattern ที่แบบหลุดแนวรับ คือจากที่แบบเป็นเส้น EMA หรือว่าตีเส้น trend line เนี่ยค่ะ แล้วมันเคยรับอยู่มาตลอดอะค่ะ แล้วมันหลุดไม่พอเนี่ยตอนเด้งมาไม่ทำ high ใหม่ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือมีโอกาสเปลี่ยนจากขาขึ้นเป็นขาลงนะคะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ เปลี่ยนจากขาขึ้นเป็นขาลง ลองดูอะไรดีคะอะลองอะ ตัวนี้ดูแล้วกันค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ จากที่เคยแบบขึ้นมาดีๆใช่ไหมคะ เริ่มละ เห็นไหมคะ ตรงนี้เริ่มหลุดแนวรับอะเด้งขึ้นมาเนี่ยค่ะ ไม่ได้ทำ high ใหม่ แล้วก็ไม่ทำ high ใหม่ ตรงนี้เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการ เปลี่ยนเป็นขาลงนะคะ ทีนี้มาสรุปกันค่ะ ตรงนี้ค่ะ สรุปเทรนด์แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนด์นะคะ สิ่งที่เนยอยากจะให้ทุกคนกลับไปทบทวนนะคะ ก็คือมองปัจจุบันก่อนว่าตอนนี้แนวโน้มของหุ้นที่เราเลือกเนี่ยระยะยาวเป็นยังไงนะคะ ถ้าเป็นขาลงเนี่ยอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะคะ แต่ถ้าเป็นขาขึ้นหรือว่าออกข้างเนี่ยโอเคผ่านเงื่อนไข จากนั้นเนี่ยเอามาเช็คต่อว่า ดูภาพใหญ่ละ ขอดูภาพย่อยลงมาหน่อย ดูแนวโน้มระยะกลางหน่อยค่ะว่าเป็นแนวโน้มยังไงนะคะ ถ้าเป็นเทรนขาลงเรารอก่อนตัดทิ้งไปก่อนนะคะ รอให้มันกลับตัวก่อนหรือว่ารอให้มันแบบเนี่ยเห็น pattern แบบออกข้างไปก่อนไม่ทำ low ใหม่ก่อน ถึงจะแบบตีกรอบแล้วก็ค่อยวางแผนเข้าซื้อนะคะ ทีนี้ก็เนี่ยค่ะมองในอนาคตเหมือนกันค่ะว่า ถ้าเมื่อไหร่แบบเหมือน ขาขึ้นมันย่อลงมาเนี่ย เราก็ต้องเอ๊ะแล้วว่าเอ้ย มันย่อเพื่อขึ้นต่อ หรือว่ามันจะเปลี่ยนเป็นขาลง หรือว่าหุ้นที่เราสนใจเนี่ยเป็นขาลงอยู่ ตอนที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ย มันเป็นการเด้งติดแนวต้าน หรือว่ามันจะมีกับเปลี่ยนกลับเทรนเป็นขาขึ้นล่ะ แบบนี้นะคะ หรือว่าอันนี้อะออกข้างเนี่ย ก็ต้องลุ้นว่ามันจะเลือกทางไหนจะขึ้นหรือว่าจะลงนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เนยอยากจะฝากให้แบบเหมือนทุกคนแบบกลับไปทบทวน แล้วก็ฝึกดูเทรนด์ของหุ้นนะคะ ก็ จบไปแล้วนะคะสำหรับการเริ่มต้นเทรดด้วยกราฟค่ะ โดยเริ่มจากการแบ่งแนวโน้มนะคะ การสังเกตจุดเปลี่ยนแนวโน้ม แล้วก็วิธีการใช้เครื่องมือในสตรีมมิ่งใน part ของเทคนิคนะคะ ก็อย่างที่ย้ำไปค่ะว่าอย่าลืมไปทบทวนแล้วก็คอยอัปเดตหุ้นที่สนใจนะคะ ว่าตอนนี้เขาอยู่ในแนวโน้มไหนแล้วมีโอกาสที่จะอยู่ในเทรนด์เดิมไหม พวกนี้ทำให้เราแบบวิเคราะห์กราฟได้เก่งขึ้นค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ครบรอบ 7 ปีของบล. Zcom ค่ะ อยากจะให้ทุกคนนะคะ มาร่วมลุ้นรับ e-คูปอง Starbucks 200 บาทกันนะคะ ใครที่สนใจนะคะ คลิกอ่านกติกาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ หมดเขตเดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนการหาหุ้นแล้วก็วางแผนซื้อขายหุ้นค่ะเนยก็เลยขอหยิบเอาวิธีที่เนยใช้ค่ะมาแชร์ให้กับทุกคนค่ะถ้าเราอยากจะทำความรู้จักหุ้นให้มากขึ้นสิ่งที่เนยเนี่ยอยากจะแนะนำมือใหม่ก็คือทีเนี้ยสูตรสแกนเนี่ยก็น่าสนใจนะคะใช้ฟรีเหมือนกันค่ะคนที่ไม่ได้เฝ้าหน้าจอจะทำยังไงล่ะเราสามารถตั้งแบบว่าคำสั่งซื้อขายอัตโนมัติได้ซึ่งเดี๋ยวเนยจะแชร์ในหัวข้อถัดไป